สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันในรายวิชา สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เรื่อง พุทธประวัติ สอนโดยคุณครูศิลดากุลใบค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ เมื่อนักเรียนได้เรียนเรื่องนี้แล้ว นักเรียนจะสามารถบอกพุทธประวัติตั้งแต่ประสูติจนถึงออกผนวชได้ สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน ในวันนี้เราได้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเรามาทบทวนบทเรียนที่ได้เรียนมาในครั้งที่แล้วกันก่อนนะคะ พุทธศาสนามีความสำคัญกับประเทศไทยของเรามากเลยนะคะ มีวัดวาอารามมากมาย อีกทั้งสมัยก่อน วัดยังเป็นโรงเรียนที่เอาไว้ให้ความรู้ด้วย และการที่เรายึดหลักธรรมมาปฏิบัติ ก็ช่วยหล่อหลอมให้เราเป็นคนที่ดีในสังคม นิสัยของคนไทยจึงเป็นคนที่มีเมตตา ชอบช่วยเหลือซึ่งกันและกันยังไงล่ะคะ สำหรับวันนี้เราจะได้เรียนรู้ประวัติของบุคคลที่มีความสำคัญที่สุดในศาสนาพุทธ เราไปติดตามกันนะคะเด็กๆว่าเรื่องราวจะเป็นยังไง เวลาที่เด็กๆไปวัดเพื่อทำบุญ เด็กๆเคยสังเกตรูปที่อยู่ข้างฝาผนังของโบสถ์หรือศาลาวัดบ้างไหมคะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นรูปที่เกี่ยวข้องกับพุทธประวัติของพระพุทธเจ้า ตั้งแต่พระองค์ประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพานยังไงล่ะคะ เด็กๆสนใจอยากจะฟังพุทธประวัติของพระพุทธเจ้าไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะเล่าให้ฟัง ไปฟังกันเลยนะคะเด็กๆ พระพุทธเจ้าทรงมีพระนามเดิมว่าเจ้าชายสิทธัตถะ ทรงเป็นพระราชโอรสของกษัตริย์ที่ชื่อว่า พระเจ้าสุทโธทนะ แห่งกรุงกบิลพัสดุ์กับพระนางสิริมหามายา ซึ่งตอนที่พระนางสิริมหามายาได้ทรงพระครรภ์ใกล้เวลาที่จะประสูติพระราชโอรส พระนางได้เดินทางไปที่กรุงเทวทหะเมืองของพระบิดาและพระมารดาของพระนาง เมื่อเสด็จถึงสวนลุมพินีวันที่ตั้งอยู่ระหว่างกรุงกบิลพัสดุ์กับกรุงเทวทหะ พระนางก็ได้ประสูติพระราชโอรสณที่นั่น ตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน6 ต่อมากาลเทวินดาบส ผู้เป็นที่เคารพนับถือของพระเจ้าสุทโธทนะ ก็ได้ขอเข้าเฝ้าพระราชกุมาร และได้ทำนายลักษณะพระราชกุมารว่า ถ้าอยู่เป็นฆราวาสจะได้เป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ แต่ถ้าออกบวชจะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คำว่าฆราวาสก็คือเป็นชาวบ้านทั่วไปไม่ใช่นักบวช พระเจ้าสุทโธทนะได้เชิญพราหมณ์มาร่วมพระราชพิธีขนานพระนามของพระราชกุมาร พราหมณ์ทั้ง7คนได้ทำนายถึงพระราชกุมาร ซึ่งก็เหมือนที่กาลเทวินดาบสได้ทำนายไว้ แต่มีพราหมณ์อีกหนึ่งท่านเท่านั้น คือ พราหมณ์ชื่อโกณฑัญญะ ที่ทำนายไว้เพียงอย่างเดียวว่าพระราชกุมารจะเสด็จออกผนวช และจะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยพราหมณ์ทั้ง8คนได้ขนานพระนามของพระราชกุมารว่า เจ้าชายสิทธัตถะ ซึ่งแปลว่า ผู้ประสบความสำเร็จตามที่ปรารถนา ครั้งหนึ่งพระองค์เมื่อทรงพระเยาว์ ได้เคยตามเสด็จพระเจ้าสุทโธทนะ เสด็จไปร่วมงานพระราชพิธีแรกนาขวัญ แต่เจ้าชายสิทธัตถะทรงปลีกวิเวกหลบคนจำนวนมาก ไปประทับอยู่ใต้ต้นหว้าตามลำพัง ทรงนั่งสมาธิจนได้สมาธิขั้นปฐมฌาน พระองค์ทรงเป็นผู้ที่ใส่ใจในด้านการศึกษามาก ถึงขนาดทรงสำเร็จการศึกษาด้านศิลปศาสตร์ 18 สาขาด้วยพระชนมายุเพียง 16 พรรษาเท่านั้นเอง และพระองค์ทรงมีความเมตตาเป็นอย่างมาก มีอยู่วันหนึ่ง ทรงเล่นกับพระราชกุมารองค์อื่นๆ ทรงเห็นหงส์ตัวหนึ่งโดนลูกธนูของเจ้าชายเทวทัตยิงบาดเจ็บ พระองค์จะนำไปรักษา แต่เจ้าชายเทวทัตจะขอหงส์คืน เพราะเป็นผู้ยิงได้ แต่เจ้าชายสิทธัตถะไม่ยอมให้ พระองค์ทรงให้อาจารย์ตัดสิน อาจารย์ท่านก็ตัดสินว่า ผู้ใดให้ชีวิต ผู้นั้นมีสิทธิ์ได้หงส์ไป เจ้าชายสิทธัตถะจึงได้นำหงส์ไปรักษาและปล่อยไป เหตุการณ์นี้แสดงให้เห็นว่าเป็นผู้มีเมตตามากๆเลยนะคะเด็กๆ เมื่อพระองค์เข้าสู่วัยหนุ่ม พระบิดาต้องการให้พระองค์เป็นกษัตริย์ปกครองบ้านเมือง จึงได้หาวิธีมิให้ออกบวช โดยสร้างปราสาทให้สวยงามน่าอยู่ มีสิ่งที่ให้ความสำราญ และได้อภิเษกสมรสกับเจ้าหญิงยโสธราหรือพิมพา อภิเษกสมรสคือการแต่งงานนะคะเด็กๆ อยู่มาวันหนึ่ง เจ้าชายสิทธัตถะเสด็จประพาสอุทยาน ได้ทอดพระเนตรเห็น คนแก่ คนเจ็บ คนตาย สมณะหรือนักบวช ที่เทวดาแสดงให้เห็น เรียกว่าเทวทูตสี่ พระองค์ก็ทรงคิดได้ว่า คนเราเกิดมาย่อมมีความทุกข์ที่ต้องแก่ เจ็บ และตาย ไม่มีใครหนีพ้น หลังจากนั้นไม่นาน พระนางพิมพาภรรยาของพระองค์ ได้ประสูติพระราชโอรสนามว่า เจ้าชายราหุล หลังจากที่เจ้าชายราหุลประสูติได้ไม่นาน เจ้าชายสิทธัตถะก็ทรงตัดสินใจออกผนวชเพื่อหาทางดับทุกข์ พระองค์ทรงออกผนวชและได้ตรัสรู้พระธรรมเป็นพระพุทธเจ้า ในวันขึ้น15ค่ำเดือน6 การตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าได้ช่วยให้ชาวโลกได้เห็นทางพ้นทุกข์ และถือเป็นแนวทางปฏิบัติสืบต่อกันมายังไงล่ะคะเด็กๆ เมื่อนักเรียนได้ฟังเรื่องราวประวัติของพระพุทธเจ้าแล้ว เรามาทำกิจกรรมสนุกๆกันนะคะเด็กๆ กิจกรรมนี้มีชื่อว่าเพราะเราคู่กัน ให้เด็กๆจับคู่ภาพกับข้อความให้ถูกต้องนะคะ ว่าแต่ละภาพที่กำหนดให้เกี่ยวข้องกับอะไรในประวัติของพระพุทธเจ้า ไปทำพร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆ เดี๋ยวคุณครูจะให้เวลาเด็กๆทำด้วยนะคะ ทำเสร็จกันหมดทุกข้อแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาเฉลยพร้อมๆกันเลยนะคะ เริ่มจากรูปที่1 พระนางสิริมหามายาประสูติพระราชโอรสพระนามว่าเจ้าชายสิทธัตถะ รูปที่2 เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะเติบโตขึ้น ได้นั่งสมาธิที่งานพิธีแรกนาขวัญ จนได้สมาธิขั้นประถมฌาน รูปที่3 ได้แสดงความมีพระเมตตาโดยการช่วยชีวิตหงส์ไว้ รูปที่4 พระเจ้าสุทโธทนะได้ทรงให้พระองค์อภิเษกสมรสกับพระนางยโสธรา รูปที่5 เมื่อพระองค์ได้เสด็จออกไปนอกวัง ได้พบกับเหล่าเทวทูต4 คนแก่ คนเจ็บ คนตาย และสมณะ จึงคิดที่จะออกบวชเพื่อหาทางพ้นทุกข์ รูปที่6 พระองค์จึงได้ออกบวชและตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในที่สุดค่ะ ตอบถูกกันทุกข้อเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ปรบมือให้ตัวเอง เด็กๆได้รู้จักประวัติของพระพุทธเจ้าแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะ เราควรที่จะยึดถือความขยันหมั่นเพียรของพระองค์เป็นตัวอย่าง เพราะเมื่อเรามีปัญญา มีความรู้แล้ว เราก็จะสามารถคิดสิ่งต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่นได้ ในวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ พบเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ